สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ฟ้า Channel ชัยมงคลนะครับ วันนี้ก็พาท่านผู้ชมมาที่ อ่าคอกควาย อ่าของคุณจิตนะครับ เจนะเช่นเคยนะครับ อีก คลิปนี้ก็เช่นเคยครับ นี่คืออ่า ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ เก้า แปด เก้า แปด แปด ศูนย์ ศูนย์ ห้า สาม นะครับ ท่านที่อยู่ในเขตนครสวรรค์อุทัยธานีนะครับ สนใจถ่ายคลิป add ไลน์เข้ามานะครับ ถ่ายให้ฟรีนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ่า ขออนุญาตถ่ายคลิปหน่อยนะครับ
ครับผม
อ่า แนะนำตัวนิดนึงครับ
อ่าผม ขุนจิตครับ บ้านหนองแห้ว หมู่เจ็ด อำเภอ ตำบลหนองกระทุ่มอำเภอทับทันจังหวัดอุทัยธานีครับ
ครับผม วันนี้ก็จะเปิดแม่อะไรนะ
แม่สอนครับ
แม่สอน อ๋อ แม่สอนก็ยังยังอยู่เนาะ
ครับหลุดมัดจำครับ
หลุดมัดจำนะใช่ไหม
ครับ หลุดมัดจำครับ
อ๋อ อ๋อถ้าหลุดมัดจำก็ก็คือมีออกคลิปที่แล้วเนี่ย มีมีผู้ท่านผู้ชมบางท่านก็
โทรมาเยอะเลยครับ
เหรอ
ครับ
ก็มีมัดจำ
แต่มันติดมัดจำอยู่
อ๋อแต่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 ว่าตอนนี้ถอนแล้วใช่ไหม
ครับผม
ถอนแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
ครับผม
คือแม่สอนถอนมัดจำ อ่า เห็นว่า มี ความสูงคาดเคลื่อนนะครับ อ่า วันนี้แล้วแล้วเราจะวัดให้ให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะครับ
มามา
อ่า แล้วเราจะวัดให้ดูนะครับ
เข้าตรงนั้นเลย
เราทำการวัดแล้ว ก่อนหน้านี้ก็ครับ สูงประมาณสักร้อยสามสิบเจ็ดได้ครับผม อ่าอย่าลูกอย่าอย่า
ยอสอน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 
อย่า
อ่า
ลูกสอน
<laughs>
สอน สอนลูก
อย่าเออเออเออระวัง
สอน
เหยียบนะ ระวังเหยียบเท้านะ
สอนลูกสอน สอนกลัว
มา
อย่าลูกอย่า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 
นี่
ถือไปข้างหลังนิดนึงครับ ส่วนที่สูงที่สุดของข้างของหลังนะครับ ก็นี่นะครับท่านผู้ชมครับ ประมาณสักสามสิบเจ็ดได้ครับผม อ่าสามสิบเจ็ดบวกลบนะครับ บวกลบสามสิบร้อยสามสิบเจ็ดนะครับ แม่สอนยังเปิดไว้เท่าไหร่ครับเนี่ยกับลูก
เปิดเท่าเดิมครับสองแสนสองหมื่นครับ
สองแสนสองหมื่นเนาะหลอดใบเราก็มี
ครับ มีครับ
อ่าเหมือนเดิมนะครับ ก็คืออันนี้เป็นของลูกที่เกิดมาแล้วใช่ไหม
ครับ
เกิดเกิดมาแล้วนะเดี๋ยว นี่นะครับ นี่คือวันที่เก้าธันวาหกสามคือวันที่ ที่ทำการผสมนะครับ อ่า แล้วก็มีหลอดนะครับ แล้วก็ นี่ก็คือพ่อแก้วฟ้านะครับลูกเกิดมาแล้วเนาะได้กี่เดือนแล้ว
ได้สามเดือน
ได้สามเดือนทางโน้นนะครับอ่า แล้วก็จะมี จะมี ผสมอะไรเข้าไปนะครับ
ผสม เก้าเจริญครับ
ก้าวเจริญนะครับได้กี่เดือนแล้ว
อ่าเอาใบมาเอาใบมา
ได้กี่เดือนแล้วครับในท้อง
น่าจะได้สองเดือน
น่าจะได้สองเดือนแล้วเนาะ นี่นะครับ
ลูกไม่ยอมมา
นี่คือ อ่าแม่สอนนะครับผสมวันที่ ยี่สิบสี่พฤศจิกายนหกสี่นะครับ อ่าผสมก้าวเจริญไว้
ตรวจ หมอตรวจท้องเรียบร้อยแล้วครับ
หมอตรวจท้องเรียบร้อยแล้วนะครับ
ผ่านร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ผ่านร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับ
อ่า พอดีท่านที่เอ่อมามัดจำไว้บอกว่าสูงไม่ถึงร้อยสามแปดนะครับก็เลยถอนมัดจำ
ครับ
<laughs> วันนี้ก็
เปิดต่อ
บวกลบนะครับร้อยสามเจ็ดครับ ถึงแน่นอนครับ อ่าก็ยังเปิดไว้ที่เท่าไหร่นะ
สองแสนสองหมื่นครับ
สองแสนสองหมื่นนะครับ
ครับ
อยู่ในท้องก้าวเจริญนะครับ
ครับออกมาแล้วเป็นแก้วฟ้าครับ
อ่า แล้วก็อยู่ลูกลูกออกเกิดมาแล้วเป็นแก้วฟ้านะครับประมาณกี่เดือนนะ
สามเดือน
สามเดือนนะครับเออไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยเดินไปถ่ายนะครับ
สามเดือนสามเดือนก็ฝ่าแล้ว เนี่ยตัวนี้ครับ
คือแม่สอนนะครับคลิปก่อนหน้า อ่าคลิปก่อนหน้านี้แหละครับลงไปแล้วแล้วก็ก็เลยลงให้ท่าน อ่าได้ชมอีกนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่เคยโทรมานะครับอยากได้แม่สอนก็โทรมาใหม่นะครับโทรมาใหม่ แม่สอนยังอยู่นะครับ
ผสมติดง่ายกินเก่งหลอดเดียวติด ออกลูกทุกปี
น่าจะให้ลูกประมาณกี่ตัวแล้วนะ
น่าจะได้สี่ตัว
อืมสี่ตัวเนาะ
ครับ
ห้ากันในท้องนี่แหละ
ครับ
ยังมีอีกแม่หนึ่งนะครับท่านผู้ชม ยังมีอีกแม่หนึ่ง สำหรับแม่สอนนะครับท่านที่สนใจก็โทรมาได้นะครับยังอยู่ครับยังไม่ได้ไปไหนเลย เพราะว่าท่านผู้ชมที่โทรมาเห็นบอกว่าเห็นคุณจิตบอกว่าได้โทรบอกว่า มีอ่าท่านผู้ชมที่มามัดจำไว้แล้วนะครับแต่วันนี้ก็ท่านก็บอกว่า ความสูง ไม่ถึงสามสิบแปดก็เลยคืนมัดจำนะครับ บวกลบนะครับเอาใหม่นะครับบวกลบร้อยสามสิบเจ็ดแน่นอนครับ เอาละ ไปเราไปอีกแม่หนึ่ง นะครับเดี๋ยวจะพาไปชมลูกของแก้วฟ้านะครับตัวนี้เนาะ
ครับ
เป็นลูกของแม่
แม่สอน
แม่สอนนะครับเดินไปนู่นนะครับ เป็นลูกชายแก้วฟ้ามีหลอดมีใบนะครับ สำหรับแม่นี้ชื่อแม่อะไรนะ
แม่แสนครับ
แม่แสนนะครับแม่นี้ชื่อแม่แสน
นั่นไปไป
แม่แสนนี่เดี๋ยว ไม้วัดเราไปไหน
หนูไม้วัดไปไหน
มีลูกติดเป็นเพศอะไรครับ
เพศเมียครับ
เป็นเพศเมียนะครับตัวนี้ นี่ครับตัวนี้นะครับอายุเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่ครับเนี่ย
น่าจะได้ห้าเดือนแล้วครับยังกินนมอยู่เลยครับ
อ๋อ ยังกินนมอยู่เลย
ครับยังกินนมอยู่เลย
อยู่ในท้องแม่มีไหม
อยู่ในท้องนี่ไม่แน่ใจครับแต่วันนี้มันเป็นสัตว์
อ๋อวันนี้ขึ้นสัตว์นะครับวันนี้ขึ้นสัตว์
ครับวันนี้ขึ้นสัตว์ผมเรียกหมอมาแล้ว
อ๋อจะทับวันนี้นะครับขึ้นสัตว์ถ้าขึ้นสัตว์ก็ท้องยังว่างอยู่เนาะ
ครับน่าจะยังว่าง
อืม อ่าลองวัดดูครับ
มันเชื่อง มันเชื่อง
นี่ครับ ประมาณสักร้อยสามสิบ หกไป เนาะบวกลบร้อยสามสิบหกได้แน่นอนครับ ร้อยสามสิบหกได้แน่นอนบวกลบนะครับ
ตัวผู้ตอม
แม่แสนนี่ ประมาณให้ให้ลูกประมาณกี่ตัวแล้วครับเนี่ย
น่าจะสามตัวแล้วครับ น่าจะตัวที่สี่ต่อไปนะ
อืม
ไม่ต่ำกว่าสามตัว
รู้จักเหล่าไหมเหล่ากอมายังไง
ไฟรัดยาวครับ
อ๋อมาจากลาดยาวนะครับ
ครับไฟรัดยาว เราเก่ารัดยาว
ลาดยาวนครสวรรค์นะครับ
ครับติดกันเนี่ยครับอุทัยนครสวรรค์
อืมไทยนครสวรรค์นี่แหละติดกันครับ นี่คือลูกอายุประมาณสักเท่าไหร่เนี่ย
น่าจะได้ห้าเดือนแล้วครับยังกินนมอยู่เลย
ยังกินนมแม่อยู่
ครับ
พ่อไหนครับ
พ่อคุมฝูงครับ
พ่อคุมฝูงเนาะ
แต่ใหญ่แต่พ่อคุมฝูงแต่ใหญ่
อืมเป็นเพศเมียนะครับ
ตัวเมียครับ
วันนี้แม่ติดสัตว์วันนี้แม่ติดสัตว์นะครับเปิดเท่าไหร่ครับแม่ลูก
เปิดไว้แสนห้าหมื่นห้าพันครับ
แสนห้าหมื่นห้าพันนะครับ ส่วนสูงร้อยสามสิบหกนะครับบวกลบ
ราคาเกษตรกร ครับ
อ่ามี ตาแต้มนะครับมี เดี๋ยวเดี๋ยว หันมาทางนี้นะหันมาทางนี้ มันจะ
มันมันมันมีเงาบังแสง
มันจะ ย้อน อ่าโอเคโอเคครับ หนึ่งแสนเท่าไหร่นะ
แสนห้าหมื่นห้าพันครับ
หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันนะครับท่านผู้ชม ลูกเพศเมียนะครับลูกเพศเมียนี่ ยังกินนมอยู่นะครับแต่ตัวใหญ่
ยังกินนมอยู่เลยครับ
อยากตัวใหญ่ แล้วก็เชื่องนะครับ โอ้โหมี นะครับมีขวัญ มาขวัญข้างหน้านะครับ ตรงขาหน้าแล้วก็มาตรงนี้นะครับทั้งทั้งสองฝั่งนะครับ ค่อนข้างจะเชื่อง นี่ หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับแม่แสน
ครับ
สนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์โทรศัพท์
ศูนย์หกสี่ ศูนย์ศูนย์หกสามหกห้าสามครับ
ครับ
ขุนจิตครับ
คุณจิตนะครับ
เล็บดี ขาดน้ำเลี้ยงหน่อย เชื่องเขาแมน
ครับท่านผู้ชมครับสำหรับแม่ แม่สอนนะครับแม่สอนยังอยู่นะครับท่านผู้ชมที่ชมคลิปที่แล้วเนี่ยสนใจแม่สอน ก็โทรมานะครับแม่สอนยังอยู่นะครับแล้วก็แม่แสน อ่าพร้อมลูกนะครับวันนี้ติดสัตว์นะครับจะทับวันนี้แหละ อ่าเปิดไว้ที่หนึ่งแสนห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับ แล้วแม่สอนเท่าไหร่นะ
สองแสนสองหมื่นครับ
สองแสนสองหมื่นนะครับท่านผู้ชมครับ เอาละสนใจก็โทรมาหาคุณกิตนะครับต่อรองราคาได้ครับ ทุกตัวสามารถที่จะ
ครับต่อรองได้ครับ
อ่าต่อรองได้นะครับฝ่าย channel ชัยมงคลนะครับขอบคุณที่ชมคลิปมาตลอดนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ